กี่บาทคะ
หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดบาท
หืม
หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดบาท
หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดบาท
เฟือง เฟืองตัวนี้มันหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกบาท
เฟือง เฉพาะเฟืองใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ฝาครอบอีกแปดสิบสามบาท แล้วก็หลอดไฟท้ายสี่สิบสามบาท
ผมเห็นช่างเขาบอกว่าประมาณสักสามสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะ
อ่า อันนี้ของหนูมันของแท้นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราของไม่แท้ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ใช่ จะเอาไหม
เอาเอาเอาไม่เอาได้ไงเรามาถึงที่ขนาดนี้
เอาเนาะ เดี๋ยวเราไปเสียไปจ่ายข้างบนนะคะ
<laughs> ภาคคู่ใจ มาเอาอะไรพี่น้อง เยอะนักละมื้อนี้ เจอไปพันกว่าบาท หวานใจผู้ขา หวานใจผู้ขา ถ้ามาเอาอะไร วันนี้ เจอไปแล้ว สาม ร้อยกว่าบาท พี่น้อง รอจ่ายตังค์ รอจ่ายตังค์อยู่ โอเค
เดี๋ยวไปเสียไปจ่ายข้างบนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไป จ่ายตังค์แล้วพี่น้อง รบกวนลูกค้าล้างมือ รบกวนลูกค้าล้างมือเพื่อความปลอดภัยพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย มีเกลียวตั้งไว้ให้พ่อไว้ล้างมือพี่น้อง อันนี้มาศูนย์ มาศูนย์ใหญ่ ละหารทราย สาขาละหารทราย
คุณลุงเปิดไฟฉายไว้หรือเปล่า
กลัวแสงไม่พอมั้ง <laughs> พันสามร้อยสิบเอ็ดบาท
ขออนุญาตรับเงินค่ะมีหนึ่งบาทไหมคะ
ไม่มีค่ะ กรุณา อยู่ในระยะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยของเฮา
ทอนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โอ้ปลิวแล้วปลิวแล้ว ปลิวแล้ว ไปพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ล้างอีกจะปอดก่อนพี่น้อง ล้างอีกก่อน กลับได้แล้ว กลับได้แล้ว ขอบคุณครับ เอาพี่น้อง พาคู่ใจกลับบ้านแล้วบัดนี้ พาคู่ใจกลับบ้านแล้วได้ของแล้ว ได้ของเรียบร้อย ของได้เรียบร้อย ขึ้นเพิ่นมานั่น สอมเพิ่นแน่ก็ดีดอก เนี่ย ยังอีกอันนึงเนี่ย เหลืออยู่เบาะ กับบังโคลนหน้า นะ ยังสิได้ซ่อมใจ เบาะบังโคลนหน้า ไฟหน้า เนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เฝ้ากลับบ้าน คลิปหน้าพอกันไหมอยู่ดีสำบายทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ ครับผมสบายดี พี่น้องสุขุสุขคน ฮักหลายแอคคอเดียน พอดีผ่านมาไปตลาด ไปหาอะไรมาให้คู่ใจ มาเห็นรถ จักรเครื่องจักรกำลังทำงาน ขยาย ไหลถนนเนาะพี่น้อง โอ้น แดดครับพี่น้องแดดแดดแดด เอา ซาเล้งใส่หญ้า เอา พอดีเครื่องจักรเพิ่นกำลังทำงานอยู่พี่น้อง มาเห็นพอดี อยากให้พี่น้องเบิ่ง ขยายไหลทาง จากบ้านหนองถนน สู่ เทศบาลตำบลถาวร เครื่องจักรกำลังทำงานพี่น้อง ตอนนี้คือตัวบดถนน ตัวบดตัวบดเครื่องบดพี่น้อง รถบดถนนเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย คันบักไง เดินหน้าถอยหลังเพราะวันนี้แหละ เนาะ ไปละ รถน้ำไปละ สงสัยสิไปเอาน้ำ เพิ่มขึ้นใด น้ำในถังเหลือหน่อยหรือจังได เอาถอยกลับมา <laughs> บรรยากาศรอบๆ ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ก็มีโฮมอย่างดีโฮมสำสาใหญ่พี่น้อง อยู่ข้างถนน ต้นบักใหญ่เด้เนี่ย อยู่ข้างถนน ทางออก เทศบาลตำบลถาวร เข้า อำเภอละหานทรายเนาะพี่น้อง ขยายทั้งสองไหล่เลย ซ้ายขวาพี่น้อง เขาก็งามงามดอก แต่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยเขตนี่ เขตละหานทรายเขต เฉลิมพระเกียรตินี่บ่มีน้ำขังเขาเด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ โอ้น่ะโน่นจำกลมอยู่พุ่นน่ะ นั่นคือเขา ลุบบ้านเฮาเขาหลุบบ้านถาวร เขาแหลมทองหรือเขาดาวพระศุกร์ ก็เอื้น แต่สุดท้ายก็เอื้นติดปากก็คือเขาหลุบ ที่ ชาวตำบลถาวรให้ความเคารพ สักการะ มีหยังกะ มีประเพณีบุญขึ้นเขากับมานี่แหละครับเขาลูกนี่ เนาะพี่น้อง มาเขา ลุบเขาดาวพระศุกร์หรือเขาแหลมทอง บุญขึ้นเขาเลี้ยง ตะปู ปูบ้าน ก็ขึ้นมาพี่ละพี่น้อง คือให้ความสำคัญ ศักดิ์สิทธิ์ ให้ความเคารพ นับถือครับเด้อพี่น้อง ไปหากินต่างหลวงต่างแดนเนี่ย มาบนบานศาลเก่าไว้เนี่ยสำเร็จผล ทุกทุกคนพี่น้อง อยู่รอดปลอดภัย มีลูกมีหลานก็มาบนบานศาลเก่าเพิ่น เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นตัว อยู่กับความเชื่อใส่วิจารณญาณเอา นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศ นอกบ้านทงไฮ่ทงนาพี่น้องนี่ เริ่มขยับขยายออกมาอยู่ ข้างนอกจากในบ้านที่ กำลังเริ่มแออัดก็ขยายออกมาอยู่หัวไฮ่ปลายนาพี่น้อง มาเฮ็ดบ้าน เฮ็ดหยังอยู่กับนา บ่ไกลบ้านพี่น้องก็ประมาณจักกิโล กว่าๆ แถวนี้ มันจึงบริเวณ ตรงที่เครื่องจักรทำงานเนี่ยนั้นนั่นก็ คือคลองอีเซล เนาะพี่น้อง คลองอีเซล ต่อเนื่องมาจาก พูนละเขาพุ่น ตีนเขาพุ่น เป็นคลองที่ น้ำไหลลง ว้าว ว้าวว้าวขี้ไส้ใช่ปะ <coughs> เมื่อเช้าก็ผ่านมาพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่แต่ว่า ฟ้าว เลยบ่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่นี่กลับมาแล้วก็เลยกลับมาถ่าย คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะชุมชนเฮากำลังขยายไล่ทาง สิดีใจอยู่แล้ววะเนาะ เสียงดังบึ้มๆอยู่เนี่ย นี่ก็ สงสัยสิพักเที่ยงละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง คงสิพักเที่ยงแล้วเนาะ รถเกต ก็เข้าไปพักแล้ว รถน้ำก็เข้าพักแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปผู้มา ไปแล้ว เสียสุวรรณ เข้าป่ายางพี่น้อง เข้าป่ายางแล้วเสียใหญ่เสียสุวรรณ บรรยากาศ แจ่มบ่พี่น้อง ธรรมชาติ อากาศดี ไม่มีมลพิษ พี่น้อง อากาศบริสุทธิ์มากๆเลย ออกมาอยู่ท้องไร่ท้องนาเนี่ย โอ้นตัวหมู่บ้าน ประมาณหนึ่งกิโล รถวิ่งออกจากหมู่บ้าน เข้าสู่อำเภอละหานทราย รถวิ่งตลอดพี่น้องแต่ว่าบ่มีรถ รถโดยสารเนาะสมัยนี้ รู้สึกว่าจิ ขาดรถ ประจำทางรถโดยสารประจำทาง ก็อาศัยจากรถ ส่วนตัวรถส่วนบุคคลเป็นรถเครื่อง หรือรถปิกอัพรถเก๋ง ในครัวเรือนเนาะครับไปใส่มาใส่ ที่ค่อยขึ้นรถโดยสารบ่มีแล้วครับ แต่ก่อน แต่ก่อนแต่ยุคก่อนๆสมัยผมยังเป็นหนุ่มอยู่พุ่นมีรถบัสสายจันทบุรีวิ่งผ่านเส้นทางเส้นนี้พี่น้อง ก็นึกว่าสิเจริญไปข้างหน้า มีรถบัสวิ่งผ่านหมู่บ้านต่อมาก็ หยุดวิ่งพี่น้อง หยุดแล่น เปลี่ยนเส้นทางใหม่ โอ้ไปอีกละคันหนึ่ง <laughs> สวนกันวิ่งวันเลย เปลี่ยนจากเส้นทางตัวนี้ก็ไปวิ่งเส้น ทาง ใหม่เนาะพี่น้องที่อยู่ทัดกันไปไปวิ่งเส้นทางตำบลยายแย้ม เปลี่ยนเส้นทางไปวิ่งเส้นทางตำบลยายแย้ม เส้นทางเส้นนั้น ยังมีรถประจำทางนะครับมินิบัส จากจันทบุรี เส้นนี้งดวิ่งยังจะรถน้อยรถส่วนบุคคล รถ การเกษตรยังวิ่ง ยังแล่นอยู่ ที่อาศัย สิไปสิมาก็อาศัย ผู้บ่ได้เอารถไปนำก็อาศัยโบกมาน้ำพี่น้ำน้องเอาพี่น้อง อาศัยรถโบกคันบ่เอารถส่วนตัวไปก็ มีแค่นั้นเนาะพี่น้อง แต่ก็ดีแน่ว่า ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กิ้งกลางว่าบ่มีรถมาพี่น้องบ่มีมาก็ให้พี่ให้น้องอยู่บ้านไปหับเนาะพี่น้อง รถแล่นบ่ขาดครับพี่น้องตกรถตกเรือแถวนี้ก็โบก ไปมาได้ เนาะ อาชีพคนในบ้านก็ ส่วนมากแล้วก็ ทำไร่ยาง ทำนาเนาะครับทำไร่มันก็มีอยู่แค่นี้ วิถีชุมชน คนตำบลถาวร เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดสวนยาง ก่อนนี่ดีใจนำเพิ่นหลายราคายางดีดีพี่น้องเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็ได้มื้อนี้ก็ ก็พออยู่ได้พี่น้อง บนกันอยู่ละแต่หังพออยู่ได้ทรงโตอยู่ได้พี่น้อง อ่ะเอาใจซอยคู่สู่คู่คน ผู้ทาง พึ่งพาอาศัยกัน ไปตามกระแสของเศรษฐกิจพี่น้อง อีหยังเฮาต่อต่อไปก็คงสิดีขึ้นเนาะ บ่น่าจะเลวร้ายต่อไป น่าจะดีสักวันหนึ่งมื้อหนึ่งก็คงสิ เศรษฐกิจเฮาก็คงสิขยายตัวได้ ผ่านพ้นจากวิกฤต โควิด สิบเก้า ไปนี่ เนาะหัวใจเอาพี่น้องเอ้ย สู้ซอยกัน สู้ซอยกัน นี่คือสงครามไวรัส พี่น้อง สงครามที่มองไม่เห็นโต เนาะ แต่เห็นโตก็เพราะ ว่าสิหลีกสิเว้น ไปไกลไปห่างในนี่นี่เฮามองไม่เห็นพี่น้อง สิ่งที่ป้องกันได้ สงครามเชื้อโรคสิ่งที่ป้องกันได้ คือสาธารณสุขเพิ่นบอกพี่น้อง ปิดแมส สวมแมสไปใส่มาใส่ ล้างมือบ่อยๆบ่ว่าสิล้างโดยสบู่หรือน้ำเปล่าหรือสบู่หรือ แอลกอฮอล์หรือเจล เนาะพี่น้อง ขยันล้าง นี่ก็ป้องกันคือเป็นเกราะเกราะป้องกันที่ดีมากๆนะพี่น้อง งด ไปที่สาธารณะหรือ ที่ชุมชนมีคนเยอะๆบ่จำไปโดย บ่จำเป็นนะพี่น้อง มันก็พออยู่ได้อยู่ดอกบ้านเฮา บ่คือในเมือง แนวอยู่แนวกินก็หาพอได้กินอยู่ ตำหัวหายไปหน้าเก็บเห็ดเก็บหาว ตึกซ่อนย้อนแห หากิน เนาะ ลำพังในหมู่บ้านก็ อยู่รอดปลอดภัยอยู่ดอกพี่น้อง ก็พี่น้องไปหากินทาง กรุงเทพกรุงไทย แต่พุ่นก็รู้สึกว่าลำบากน่าเห็นใจพี่น้อง หม่องใดก็เต็มหมด จำเป็นลูกหลานเฮา พี่น้องเฮาหากินอยู่ในเมืองจำเป็นก็ต้อง จนลอยถอยออกมา มาอยู่บ้าน ผู้เพิ่นรอดผู้เพิ่นปลอดเชื้อเพิ่นก็ดีไป แต่กัน มาก็ต้องมากักอีกสิบสี่วันสองอาทิตย์เนาะ กักบริเวณอยู่สองอาทิตย์ จนกว่า ได้ตรวจว่าปลอดภัยอีหลี จังเข้าชุมชนเข้าบ้านเข้าซองหาลูก หาเต้าหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง ถ้ามาโดยพละการเนาะ มันจะเป็นเรื่องที่ ตามมาก็คือความยุ่งยากต้องติดตามคลัสเตอร์คุณไปไหนมา เวลาเท่าไหร่วันที่ อะไรคุณ พี่น้องต้องไปไล่เอาสัมผัสอะไรมามั่งคุยกับใครมั่ง ต้องไปไล่หา กว่าที่หาเจอมันก็ระบาดไปไกลแล้วเพราะไม่แสดงอาการใดๆทั้งสิ้น พี่น้อง จนกว่า เชื้อพร้อมที่จะ แพร่เชื้อพุ่น จังสิฮู้ว่าเจ้าของเป็น อันตรายพี่น้องฉะนั้นแล้วไปใส่มาใส่ระวัง ปิดปาก ปิดจมูก ล้างมือ บ่ได้ปิดตาพี่น้องตาเฮายังเห็นยังหูยังสว่างยังเห็นหลายๆอันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เฮาก็พอได้คิดออกบ่ได้ปิดสมองอย่าไปปิดสมอง เปิดสมองทำตัวให้ปกติ อย่าไปคิดในแง่ ลบ คิดแง่บวกไว้จิตใจมันก็ดีเองพี่น้องเออ เมื่อเป็นได้มันก็ต้องหายได้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องไปท้อ ซอยกันสุขูสุขคน นั่ง รำพันสู่พี่สู่น้องฟัง หลายๆคนเพิ่นก็ดีดี ก่อนเพิ่นสิไปสิมาเพิ่นก็แจ้งบอก ปลายทาง วันที่เท่านั้นเท่านี้สิมาฮอดเท่านั้นเท่านี้ พี่น้องบ้านเฮาก็ยังต้อนรับ ลูกหลานสุขุสุขคนเด้อสิไปสิมา ก็แจ้ง ปลายทางให้ทราบสาเหตุ เฮาสิได้ต้อนรับกันถูกเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้สุขุสุขคน คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง ไว้เท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ เป็นห่วงเป็นใย พี่น้องสุขคน ให้อยู่ดี สำบายกินแซ่บความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้อยู่รอดปลอดภัย ภาวนา ซอยกัน รักษาช่วยกัน สำหรับมื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ล่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกัน เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า สิถ่ายให้พี่ให้น้อง ส่งคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก นี่เครื่องจักรเพิ่นหยุดทำงาน พักเที่ยงสำหรับคลิปนี้ สำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ